สวัสดีจ้าเพศครับทุกคนมือนี้ยายจ้าไปกาผ้ามวนเด้อจ้าเด้อบาลงทงลงทาหากินหายากันเด้อจ้าเด้อแพทย์ครับทั้งในหรือต่างประเทศหรือแพทย์ครับทั่วโลก เขามาแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ยายในเด้อจ้าเด้อมา ยายก็จะมาลุยหากินหายาเลยจ้า ได้อันไหนเอานั่นเนาะจ้าเนาะไปลุยต่อพูนตะทองหาหยังตะทอง เออ มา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  มากินหาอยากนี่เด้อจ้าเด้อยายมาพอ มอง สาป้าเด้อจ้าเด้อนี่นี่ป้ามันมันมันขอนยายก็เลย ยายหาเขียดเด้อ บอกยางนนนยายก็บ่พอยายก็เลยมาพอ มองสาป้ายายก็สิสาเบิ่งมามาลุ้นเบิ่งได้อันใดอ้อนั่นมันบ่มันก็ติดตามยายได้เด้อจ้าลุยต่อเท้าเอ้า เท้า
สวัสดีครับ
เออสู้สู้ <laughs> มา เอาเป็นกำลังใจให้ยายหน่อยเด้อ แฟนครับสุผู้สุคน จังยายจะไม่แห้งเฮ็ดคลิปต่อไปยายเฮ็ดหยังก็เบิ่งยายแน่เด้อจ้าเด้อจักสิหาหยังเนาะพี่น้องหาเขียดโจนว่าเมื่อยแอแหล่ก็หายากจัง ไปลุยต่อพูนตะทอง พี่น้อง หนาแห้งเนาะเสาเนาะโอ้ยให้พอเนี่ยเด้อกบใหญ่ๆ ตัวใหญ่ๆงามๆเนี่ย เจ้าที่เจ้าทางก็ได้ อย่าไปเสื่องเถอะเอาปล่อยออกมาให้ หลายๆแน่ ได้อันแล้วนั่นได้สาวมึงซ่อนก็เอา เออเอาเลยเอาทุกอย่างที่กินได้เนาะพี่น้องเนาะ นี่ นี่ได้มึงซ่อนก็มึงซ่อนเนาะจ่าปุ่นโก้ยเอาเออ มึงไปเบิ่งไกลๆเด้อจ้าเด้อ อืม พี่น้องพันออกเอามึงซ่อนนะจ้าเนาะ มื้อนี้ลูกสาวบ่อยู่เด้อจ้าเด้อเพิ่นไปอันนี้ทำธุระเพิ่นเนาะจ้าเนาะต่างคนต่างทำมาหากินมันว่างเพิ่นก็มาซอยเนาะจ้าเนาะ อืม งาน ปาดพี่น้อง นี่ น้องเฮ้ย เอาทุกอย่างที่กินได้ อ๋อ ใหญ่ละทางออกแล้วก็สิยำแมงซ่อนเนาะจ้าเนาะ
กูว่าก็ได้
โก้ยเอาก่อนนี่พี่น้อง นี่ นั่น
มันหอกตีตีตีอยู่
อืมห้องลายอยู่
เขียดก็ฟ้องเขียด
เอาทุกอย่างเลยนั่นนั่นเจ้านี่ มันมันมัน นั่น
เขียดหน่อยพี่น้อง
เออเอาเบิ่งเต่าเขียนมืองามๆเนาะเออเออ นี่นี่นี่เออนั่นนี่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 ในมือเจ้านี่ นี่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 
นี่นี่
นี่เมนบ่โอ้ยตา นี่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 เมนบ่นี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 ่ นี่นี่นี่นั่นนั่นเออนั่น โอ้ยหัวตาข่อยดีอยู่เด้เขา
เออมันเน่าดอกตา
อ๋อ
เออเออ
เออพี่น้องนี่ นั่น
เฮ้ยหยุดลง
เออ นี่
โอ้ นี่ถอนมือพี่น้อง
นี่
หายเลยบัดนี้ต้น
นั่น เออ นั่นพี่น้องเบิ่งไกลๆได้จ้าเด้อ
รอเบิ้งรอเบิ้ง
อ๋อ เฮ้ย คลิปแรกของยาย โกยแมงซอนเนาะเถาเนาะ
จ้า
เออ นี่ เอานี่เอาเอาผูไปไว้ทั้งพุ่น
หลังไปตั้งนานด้วย
เออหนาแห้งเนาะเถาเอา เอื้อเอื้อ นี่ดึงขึ้นจังสี่จะค่อยโกยเนาะพี่น้องเนาะ
ว่าท่านดอก
นะ เอา เออ
ตามันสื่อเลยดิ
โอ้ยเท่าเร็วกับเท่าหน้าเท่าหลังตัวบ่ใครเห็นหงตัวเนาะพี่น้องป๊าดพี่น้อง นี่เห็นบ่ฮือ นี่
เออ
เออพี่น้องมามามาเด้อมาจับกับตาทองเด้อ
เสือละสอง เสือละสองละสาม
เออ
สี่ละห้า ละหกละเจ็ด ละแปดละเก้า ละสิบเออ
อืม
น่ะเดี๋ยวนี้มื่น
อืม
เออ
เออ
ไหวเชียววะ
โอ้ยมาแล้วจ้ามาแล้วนี่ เออ
หมื่น
สมมหาเฮลิ
หมื่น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 
นั่นผุนได้ตัวหนึ่ง เออเออ
จับกับหมื่นเนี่ย รุดดีขากเลย
เออ อืม
เอา
เอาตัวนั้นออกในเท่านั้น
ลง
เออออกเองปื๊ดหาคเดียวพี่น้อง
ลงบ่ ลึกกว่านี้บ่
นี่ อืม นั่น
ที่มันบ่ออก
เออ
จับลึกบ่ได้ นะ
เออ เฮ้ยกุยดีคักเนาะเฒ่า
กูดีแล้ว
เออ น่ะเห็นบ่พี่น้อง
อืม
นั่นนั่น
มื่น อุ้ยมื่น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 เขาไง
นั่น นั่นเอ้ย
ไอ้ วี
นี่ตัวใหญ่ๆงามๆ
จังซานเข้าใจยังเบาแหวพี่น้อง
เออเอา เออ เออ เออหมันเนาะเสาเนาะ อ้างกล้วยเอาจังสี่เบื้อบาทละสองละสาม นี่บาทสิหมานก็บ่ยากเนาะเสาเนาะหาจนเมื่อยเอเล่พี่น้องทุกคนมาพอเอา เออ เห็นบ่ นี่
นี่คือของขาว
เออนาเจีย ท้องดึง อืด อืม เออ มือกระไรพี่น้องเอ้ย นี่เห็นบ่
เก็บคู่แข้งเลยนะ
อืม เออ กินเป็นละยุ่งเลย ถึงมือนั่นนั่นเอ้ย หาย หันมือไกลๆด้วยจ้า มีติ่นไปเลยเอาอันนี้ไม่เจ้าเอาใส่อันนี้แน่
จับบ่ได้เลยว่ะ
นะ
เป็นไว้นะ
นั่นปืดเห็นบ่พี่น้อง
หายตัว เป็นบึดดุดหายเลย
เออแกงแซ่บแซ่บด้วยเขียดด้วยมืน
เฮ้ย
อุ้ยตาตาทองโอ้ย บีบอยู่เด็ดเด็ดอยู่ ไงเนาะเขียดด้วยมืนเนาะเถ่าเนาะ
เขาง่ายพี่น้อง
อืม นี่ เห็นบ่พี่น้อง นั่น เอ้ย อืม เออมามาแล้ว ได้ทุกอย่างเลยพี่น้อง นี่ไม่สอน เออ เออ เออนั่นพี่นั่นเจ้านั่นนั่นดินอยู่ในเออนั่นเออนั่น คลิปโกยเมืองซอน
ไหวตัว
เออ พี่น้อง มันมาสู้ดึงเออ อืด แป้นไปเหมือนเลยบ่บัดนี้เออเออเอา เออ อืม น่าจะพอกบเถาเนาะโอ้ยเขียดยังเถา ตีว่าจะเขียดดิมื่น อืม เอ้ยพี่น้อง
มันได้
คันน้ำมาสะมาเนาะจ้ะเนาะสิได้ยำแมงซ้อน ห้องเสียงแมงซ้อนห้องอีดอีดอยู่ เสียงแมงซ้อนห้องอีดอีดอยู่พี่น้อง อืม อันนี้ จ้าน้ำมาใส่แมงซ้อนเนาะจ้ะเนาะขันน้ำเออ เบิ่ง นี่พี่น้องนี่จะท้อง ยำนั่นขึ้นแล้วพี่น้องเออเขา นั่นพี่น้องเออ นั่น เอาทุกอย่างเขียดก็เอา
หายหมดเลย
เออ
เป็นว่าเดี๋ยวนี้นี่
เออ นี่
จับอยู่ว่าทันเลยมึน
จับบ่ทันเลยเนาะเฒ่า พี่น้องเออ เออ นี่เฒ่าปืด ขึ้นละเฒ่าขึ้นละเต็มอยู่นี่ โอ้พี่น้องปืดนี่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  นั่นนั่นนั่น นี่นี่นี่ดุดเข้าไปอีกนี่นี่ นี่เออ นั่นเอ้ย พี่น้อง เห็นบ่ นี่เท้าเอื้อนี่ เออ มันเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่นี่เท้านี่นี่นี่เอื้อเออพูนเท้า พูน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 อยู่พูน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  เอื้อ นี่พี่น้องเออ นี่เห็นบ่กำลังเกิดขึ้น กำลังออกเออ ให้เบิ่งเท้ากำมัน เออ ได้บานละอันนี้ได้เทื่อละกำเลยเออ เห็นบ่พี่น้อง ละมันเรื่อย นี่พี่น้อง กำลังน้ำไปสะมาไหมอีกเท่า เออพูนข้างหลัง พูนพูน อืม น่ะ เห็นบ่พี่น้องกำลังไต่ขึ้นเซลเซลอยู่พุ่น พุ่น ปอด มาพอมาจับเท่ามาจับ โอ้ยพูเท่าพี่พี่มาเท่าพี่ก่อนปืดพี่น้องมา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  <laughs> หายมือเลย อืม เซลเลยพี่น้อง ตาทองมือจะซาน้ำ ยายก็มือจะทาย พูดพูดเท่าพูด ยาย จับสวยตาทองกันเลยจ้าเด้อ ไปสาน้ำมาเท่าก็จะจับน้ำเออเออพี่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 น้องเออ ข้างหลังตาทอง นี่พี่น้อง ปื๊ดแซวเลย เห็นบ่ นี่จะไม่ใคร พี่น้องตาทองเป็นผู้สาน้ำยายผู้จับบัดนี้ ปื๊ดยายเก็บบ่ทันเลยตาทองอุ้ยพี่น้องเอ้ย เห็นบ่ ไตขายาย นั่นตาทองในตีน เออ นี่นี่พี่น้องเป็นกระปั๊มเลยปื๊ดพี่น้องเอ้ย
ลบลงไป
นี่ โอ้ นี่พี่น้องเห็นบ่ตาทองกำ เอาเท้าเออ เออพี่น้องเอ้ย มามามาเอ้ยโอ้ย ถึก อันนี้ได้เถาเอ้ย เออ โอ้ยสามารถกับสาผูดเนาะ พูดพี่น้อง นี่นี่เห็นบ่ นี่ เบิ่งยาวๆไปเลยเด้อจ้าเด้อ คลิป ไม่ซ่อน <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าเออ พี่น้องนี่ นั่นเออ นี่พี่น้อง นี่ได้หลายอยู่นะจ้าเนาะ นี่ คลิปยำมิงซ่อน ได้เครื่องเขียด ได้เครื่องมิงซ่อนเนาะจ้าเนาะนี่ นี่มานมานมานอยู่จ้า นั่นเท้าขึ้นแล้วนี่ ใช่ล่ะนี่
พี่น้อง
นี่พี่น้องนี่
ได้หลายอยู่
เออ เอาบัดนี้ยายก็สิจบคลิป ยังเท้า
ยำมีซ่อน
ยำไม่ซ่อน
ไว้เพียงแค่นี้ล่ะพี่น้อง
ไว้เพียงแค่นี้ได้อจ้าเด้อ ใครชอบคลิปยำแมงซ่อนก็อย่าลืมกดติดตามกดเป็นกำลังใจให้ยายในด้วยจ้า ถ้ายายผิดพลาดประการใดยายขออภัยด้วยจ้าคลิปแรกแห่งปียำแมงซ่อนเนาะจ้าเนาะ
สวัสดีครับ
จะคอยติดตามคลิปยายต่อไปได้เลยจ้าบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ เห็นบ่พี่น้องนี่ ปื๊ด